ใครจะไม่กล้าว่าโกคำเนี่ย
ตีเป็นเขาแนะนำตัวเองได้เนี่ยนะครับ คือมันก็จะมีค่า
โอ้โห
ผมทำงานด้านออนไลน์เป็นอย่าง
รุ่นรุ่นเด๋อแล้วโอ้โห
ใช่ของนี่ห้าหมื่น
นั้นเลย
ผมเนี่ยเดี๋ยวกลัวคงคำว่าเอา
มันจะได้แค่แสนห้า เข้าใจครับ
แสดงว่าแสดงว่า
แต่ถ้าเกิดว่าเนี่ยคะแนนตัดขึ้นแล้วเนี่ยคู่เนี่ยมันเกินแสนห้าปุ๊บเนี่ย
ตอนนี้อีกนาทีถึงเที่ยงนี้เราจะพักไหมครับเนี่ยหรือว่าไงจะไปแยกกัน
เขาก็มาได้นะ ผมบอกเข้าใจว่าเขา
อ๋อกินอะไรกันไหมล่ะครับ
ใจข้อนี้ก่อน
อืม
กินกินได้นะ
อ่า ถ้าบอกเข้าใจข้อนี้คือ
บายบาย
ที่เขาอัพขึ้นไปเนี่ยมันโหล่นคุณจะ
ครับถ่ายรูปกับผมศิลปิน
ได้แล้วนะการงาน
อ่าได้ได้
ได้แล้ว
พ่อขายหมูชำแหละ
เออ
เตี่ยผมขายหมู
ว่า
เดี๋ยวก่อน
มันขึ้นไปเนี่ย
หยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อน
ต้องจะต้องจากห้าหมื่น
หนึ่งสองสาม
ถ้าอัพขึ้นปุ๊บ
ขอบคุณครับ
เตี่ยผมเนี่ยเมื่อก่อนขายหมูเป็นไปให้หมูเขียงหรือหมูชำแหละ
อ๋ออ๋ออ๋อ
ดูนะ
ปีถ้วยเลยนะ
ไม่จำเป็นต้องไม่จำเป็นต้องกลับหัวกลับหัวกลับหางก็ได้ขอให้ชัด
ตอนตอนนี้มันมันมันปลาเข้าไปเกือบล้านละ
อันนี้คือ
ดูนะ ไม่รู้จะรอดไหมนะ
แหนม แบบแหนมเม็ดละ
นายกอู๊ดอะไรแข็ง
อันนู้นทีมอีกคนหนึ่ง ทีมอยู่ข้างหน้า
ใส่ครึ่งเดียว
สวัสดีครับสวัสดีครับ อ่าอะไรนะ พี่ติ๋มชวนพี่มาแล้วเนาะ พี่ติ๋มชวนพี่ ถ้า เดี๋ยวถ้าเขาเรียกไปฟังผมจะมาแจ้งเนาะ ดีพี่ซื้อแล้วแบบ แผนการตลาดดีดีมาก
เดียวลูกมาด้วยค่ะ
<laughs> ครับผม
ถ้าเพื่อนมาลงก็จะให้ ลงตรงเนี่ยผมก็จะได้ตังค์ตอนนี้ ก็ยังไม่ได้
ตอนนี้เอ่อวันนี้ครับห้องประชุมเราใช้ตรงนี้
เข้าไปเถอะเดี๋ยวผมจะมีป้ายบอก ผมจะบอกเขียนว่าเคส
โอ้โห แต่ละชุดนี่แบบงานราตรี พี่ติ๋มนี่รองเท้าครบเลยนะ อันนี้จะเหมือนพี่วินนะครับ เดี๋ยวผมจะเอารูปพี่วินให้พี่ดู <laughs> พี่พี่ก๊อฟพี่ก๊อฟใช่ไหมพี่ก๊อฟโอเค หยุดก่อนนะ หยุดปึ๊บ
เอ พี เอ็น อ้าวเชื่อมแล้วนี่หว่า ถูกต้องแล้ว
ถ้าไปยืนฟังอะไปนี่เป็นเทนนะไปยืนนี่
ที่
ฟังนะ
จุดเข้าใช้งาน
เข้าละ
ใช้งานเรียบร้อย
เดี๋ยวไปกิน
ไปสั่งข้าวกล่องใส่ข้าวกล่อง
ยิงยิงลึกผมยิงตาย
ผมเข้าใจ
เรียบร้อย
มันเป็นโครงสร้าง
นี่ผมไม่
เสาสำรอง
สำรอง